ผู้ใดที่ว่ากินส้มแล้วมากเก็บท้องยิ่มอย่างนาเนาะพระเจ้าสิบอกกินยังไงจะเจ็มบมขี้แรกกินแล้วนะไอ้ที่ว่าน้านเนย็นที่นะเขากินแล้วเขาสิขึ้นยากน้านนะี่นส้มเนะอา้าสบายดีเนะาะทักทายเพื่อนทุกคนเนาะืันนี้รู้สึกว่า ส้มกัเลยเดี๋ยวอามาขามนะาขเนาะจะมีผักแคงก้อนได้ผักแนงก่อนมามาใก่น้ำเจ้เนาะแดองบางยานีดจัดตึงเลยที่นอ้อมามาพูด,ด้ยากนะดืนะ่มกัน พี่น้องไม่ได้ม้าอะไรกันาอกไ,ไนน้กินหลายมื้อแล้วลน่ะมาเด้มาเด้พได้ย,ดยากเด้เอมาก็นแนงซอยบันเทาไม่ขวส้มหมมะขามเลย น้อยลงแบบยากไปเรื่อยแล้วจังกินน,นี่เนาะโบย่าอะกินี่โบยากันเรากินได้กินน้อยนี่มนะันเจ็บพองนะผู้ดใดกินแล้วกินแล้วมีอาการเจ็บพองกอย่างนี้ ขพระเจ้ามีวิธี๋ยวข้าพเจ้าสิบอกกินไหงไหนรับจังหวะเจ็ดฟอกกินไหแไ้วจะจังหวะขีดแตกเงินดูแปรยห่างไงกน้นงะ ถแล่นกันเลยเลยยินเสียงรถเสียงลานะัน่นได้ลงคลิปไรเมื่อและพี่นอ้องลงซ่องเขาก็ได้ก็ยังมีคอนเทนต์อี้อย่างแค่แค่โบได้มียังห้เฮ็ดอันคลิแปแบบใดกับคอมเมนต์ใต้วิดีโอนีน้นาะคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้ไม่ให้ทิปแล้วแต่กัน แชร์คนที่ตามเลยเด้อพี่น้องเรื่องผู้ใดเข้ามาเบิ่งกันนึงผูใ้ใดอยากกินน้ำครับมาได้เนาะพระเจ้าสิเฮ็ดสู้กิน ผู้ใดที่ว่ากินส้มแล้วมากเจ็บท้องักเสบอย่างนนเนาะข้าเจ้าสิบวอกคอนเอาสิมักินนี่เขาว่าย้ำเข้าใส่ก่อนนะจะคำสองคำกันนะย้ำเขา้าเขาเหนียวขนนเขา้า เอาหล่ลอละมันจะขับหนึ่งสองขับก่อนเราเริากินต้มนะเราจะมีวิธีนึงใส่ครบคู่ใส่กันไดก็คือ,อกินเล้วนะไอที่ว่าน,าน่านเย่นเด่นดีนะเอากินแล้วเอาสิคขึ้นยากน่านนะ เราก็จะเฝ้าไปกินมันน้ำเย็นนะกินนะครับโจไว้จักประมาณห้าหรือสิบนาทีสิบห้านาทีนี่เนาะแล้วไปกินน้ำกินกับพญายน้ำพายายามันจะกินน้ำเย็นแบี่งเลี่ยงมันเย็นเนาะเรากินส้มใหม่ๆบางอย่างเรากินข้าวกินน้ำกินส้มแล้วเขาไปกินข้าวเที่ยงเราจะค่อยกินจะค่อยเรีนกินน้ำกินน้ำธรรมดาอันนี้ นะครบควู้ส่วนตูดน้วยแล้ว,ว่าบผู้ใดมีวิธีที่ดีกว่านี้กันคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะแล้วว่าค้าพระเจ้าในใ้วิธีนี้หรือว่าไม่เลือกิงแล้วบวเจ็บท้องแิ้งแล้วบวดขี้แตก ช่วงเวลาที่ข้าพเจ้ากินนี้เนาะข้าพเจ้าไปหาง้วหาควายมาหางว้วมามันใกล้ชิดที่ยงแล้วมันเที่ยงแล้วเข้าส้มแล้วนะครับข้าพเจ้าิเข้าก็ไย้ดงน้ำไหนก็กินน้ำนั่นดอกส้มนั่นหรืโมเมนต์ว่าที่พี่กินตไย้น้ำที่ยงมันก็จะเข้าย่างมันนี่ข้าพเจ้าเป็นวัดนะว่ากินยากเลยน้อยนึงฉันออกมานด้แค่ริบจัดจัดที่จริงก็กินดูจลยได้กินส้ม ตุกขาไปพอันนี้นิพานซุปไปน่พานแล้วก็ว่าห่น เ,เอาไปยเนาะไปเบื้องคลิปนี้กับกันมากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เนาะก็อันไม่คลิปต่อไปนะบายบาย